สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ ตุ๊ตะสาวนักล่าอีกแล้วจ้า วันนี้เราก็ มาหมายเดิม หมายป่าปาม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปกันเลย
ร้อยครับหยาด มันหยาดคนครับ โอ้ย เอาตัวคู่เลยครับพี่น้องเอาขึ้นมามา เอาตัวออกมา โอ้ยนี่นะครับพี่น้อง โอ้ย เอาตัวคู่เลยครับ ตัวคู่ครับเอาตัวคู่ครับ
เอาออกจังไดล่ะบัดนี้ คือหกแขะ มันติดอะ
ยัง
<laughs> จัก เออมันติดเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ดิพี่น้อง อ๋อ หนูของตุ๊ตะสาว นักล่าเพิ่นสั่นไว้ครับ สั่นเรา
มัน มันออกมาสองฝั่งพร้อมกัน
เปิดกล้องเรา เปิดกล้องเราบ่ได้ยิงว่าท่านว่า
อืม
เพิ่น มาพูดมานิ่ง นี่คือแข็ง
ตอนแรกอะนึกว่ามันข้ามฝั่งมา ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีสองตัวเพราะเห็นตรงนี้แล้วตัวหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้ หาไม่เจอก็เลยเดินมาเอ้าคุกคิกคุกคิกทางนี้เอ้ามันข้ามมาตอนไหนวะ
อ่า
ก็เลยเรียกมา เอ้าพ่อยิงอยู่นี่เจ้านี้ยิงข้ามมาเอ้า
คุณบอกตามนี้ครับ
อะไรวะ
เป็น ของตุตะสาวนักล่าคุณซันไว้ครับ
งงเลยอ่ะ
วันนี้ ขอบคุณร้อยบัดนี้นะทั้งนี่ครับพี่น้องข้างหลังสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต่อแล้ว มาข้างหลังอีกตัวหนึ่งครับ ข้าป่า ออกมาตัวหนึ่งเล็กสายเดือดสองตัว ตัวคูนะครับตัวตัวยังไงครับเล็บ หางหางครับ
บอกไงเลย จ้า สรุปได้หนูสองตัวเด้อ นี่ สองหางสองหาง สองหาง สองหางแต่ไม่ได้ยิงเอง ผู้เพิ่นร้อยยิงเพิ่นร้อยยิงเจ้าของสันเพิ่นร้อยยิง ก็เลยบ่ได้ยิง เนี่ยเพิ่นได้ก็คือเฮาได้อันละ และ ไม้เดิมซ้ำไม้เดิมได้สองตัว เป็นไงเลย ได้ขัวแล้วได้ขัวแล้ว บ่ายมื้อนี้ก็ ดึกแล้วจะกลับบ้านแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามตุ๊ตะสาวนักล่าให้ด้วยนะคะ บายวันนี้ดึกแล้ว ราตรีสวัสดิ์ นะจ๊ะ ถึงบ้านแล้ว เราจะมาลองชั่งหนูดูสองตัว สองตัวได้หนึ่งโลครึ่ง จ้ะ คืนนี้น่าจะไม่ได้ทำเพราะดึกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งนี้เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ คิดว่าคืนนี้จะไม่ได้หนูแล้วนึกว่าจะฟาวแล้วโอ้โหเดินไกลมากปวดขา ไป เดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้ไปเลยนอนแล้ว